สวัสดีครับผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องปูแดงนะครับ จากภาค Saintia Sho นะครับเซนผู้หญิงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ดูคลิปช่องของเพื่อนนะครับ ชื่อว่าคลิปช่องป้ายยานะครับ ไปดูตอนที่เขาแกะเพื่อนแกะรีวิวปูแดงก็เห็นความตังหงิดตังหงิดแล้วครับ น่าจะได้มีการแก้ไขอีกหลายอย่างงั้นเดี๋ยวเรามาชมชิ้นส่วนกันครับ อ๋อฝากไปกดติดตามช่องของเพื่อนผมได้ครับ กดติดตามกด Subscribe ได้ครับ ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ statue ครับ งานรีวิวเซนเซย่าสวยๆ หลายตัวเลยนะครับ ตัวใหญ่ ติดตามกันได้ครับที่ช่อง Channel ช่องป้ายยา Channel ครับ Body ใบหน้า ก็ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็น die cast รู้สึกว่าสีจะไม่ค่อยตรงกันนะครับ มาเทียบกันเดี๋ยวหน้าอก ว่าสีมันจะ สดๆไล่ๆเดี๋ยวว่าจะแก้สีเติมไฮไลท์อะไรบ้างให้งานดูคมชัด ให้ดูเป็นแบบคมขึ้นได้แอดขึ้น ก็เดี๋ยวไว้มาแก้สีแล้วก็มาดูกันครับ มาชมกันต่อครับ ส่วนมือก็ทื่อมากเลยครับ เดี๋ยวตกแต่งให้คมชัดมากขึ้นนิดหน่อยครับ สำหรับปูแดงไดแอดนี้ก็ เวอร์ชั่นมังงะก็จะเป็นออกแดงล้วนๆนะครับ แดงดำแดงดำ ส่วนเวอร์ชั่นอนิเมะยังไม่ได้สร้างถึงนะครับ ก็จะมีแต่ภาพ fan art ครับ ในการลงร่องนี้ผมก็จะลงตามใจครับที่เราชอบเราลงอะไรชอบแบบไหนลายยังไงผมก็ใส่ตามใจชอบแหละครับ แล้วผมก็จะเน้นแบบว่าร่องคมอะไรเงี้ย เติมบางส่วนให้คมชัดขึ้นดำขึ้น ก็แล้วแต่ชอบครับ อันนี้จะเป็นแบบเวอร์ชัน fan art ครับ เป็นงานแบบตามใจตามจินตนาการส่วนตัวเลยครับ จะไม่ได้อิงกับอะไรมากนะครับตัวนี้ อย่างที่บอกครับ ถ้าใครมีปากกา marker หรือปากกาเดินเส้นอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้ครับ ก็ตกแต่งได้ง่ายๆครับ เพิ่มความคมชัดของงาน ส่วนในภาคนี้ก็ถือว่า ปูนี่เขาจะทำแบบว่าเซอร์พีสนะครับ แต่ว่าจะเรียกในภาค อีลีทนี่จะเรียกว่าเป็น Dryad นะครับ เป็นพลังที่ได้มาจากอีลีท แล้วก็กลายเป็นปูสีแดง ซึ่งมาเข้าขัดขวางกับพวกเซนต์ผู้หญิงครับ แต่จริงๆแล้วก็คือ มาดีแหละครับ แกล้งแอบมาช่วยมาขัดขวางเป็น หักหลังอีลีทอีกทีนึง ก็เป็นถ้าใครได้อ่านมังงะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะครับ เพราะว่าตัวเองยอมขายวิญญาณให้อีลีทแต่จริงๆไปทำเพื่อเป็นแผนแล้วก็ไปหักหลังอีลีทอีกทีนึง แล้วคอร์สของ แคนเซอร์คอร์สของปูสีทองก็พุ่งมาให้ตัวเองสวมเกราะนะครับ เพราะว่าเป็นดวงวิญญาณที่ตายในภาคโกเซน แล้วก็ถูก พลังของอีลีทดึงมาใช้งานครับ ตอนที่ได้สวมเกราะทองอีกครั้งก็ถือว่าเหมือนว่าเป็นการไถ่โทษที่ว่าตัวเองทำชั่วมาเยอะครับ ซึ่งถือว่าตามเนื้อเรื่องแล้วก็ได้เป็นไดแอดเป็นโกงก่อนที่จะกลายเป็นร่างเซอร์พีสีม่วงดำครับ ก็ถือว่าเป็นมังงะที่แถและสนุกดีครับ ถ้าใครได้อ่านนะ ลองไปหาอ่านดูครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ เนี่ยครับตรงรูนี้ก็จะตัน ก็ไม่เชิงตันนะครับ มันติดไปนิดนึงอ่ะต้องคว้าน แต่ไงก็ต้องแก้ตรงช่วงนี้ก่อน ชิ้นเกาะเอวหน้า แก้เนี้ยที่เกินมาครับเนี่ย ยาวเกินไปเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ฝั่งนี้ลองใส่แล้วจะได้อยู่แต่นี้เกินต้องเฉือนออกครับ นะครับ คัตเตอร์ลองเฉือนออกแล้วเดี๋ยวลองมาประกบกันครับ โอ้ย ได้แล้วครับ ตอนแรกก็ยากอยู่ครับ มาครับอีกหนึ่งปัญหานะครับ สำหรับรูนี้นะครับ รูนี้เป็นรูเหลี่ยม แต่ว่ารูเสียบอันนี้นะครับ ตรงตัวนี้ นะครับ เขาจะเป็นทรงโค้ง ก็คือมันเสียบเข้ากันไม่ได้ มันแคบไป ก็ต้องมาคว้านเบิกรูตรงนี้ครับ แล้วทีนี้พอใส่ไปมันก็จะตัน ตรงนี้บานพับมันก็ปิดไม่สนิทอีก คือว่า ก็ต้องแก้ไปตาม step ครับ ต้องคว้าน เนี่ยมันก็ปิดไม่ค่อยสนิทแน่น พอใส่ตรงหัวเข็มขัดนี้ ก็จะไม่ค่อยรอดครับ เนี่ยครับ ตรงชิ้นนี้ครับ เนี่ย ต้องบีบแล้วถึงใส่ได้แล้วเข็มขัดไอ้ตัวล็อกเข็มขัดนี้ก็คืออันเล็กเล็กมากๆครับ ก็ดีว่าให้มา2อัน ให้มาเสี่ยงดวงเหรอ แล้วตอนตัดเกรดก็ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวต้องคว้านโมกันอีกทีครับ ซึ่งตัวค่ายเจโมงานจีนส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็น body เหมือน body รุ่นกอนะครับ คือตัวสเปกเตอร์ที่ออกมาก่อนนี้มันหลายปีแล้ว แล้ว body ส่วนมากบันไดจะทำ body เขาจะไม่ทำเหมือนกันหมดทุกอย่าง อย่างลายโพไซดอนเงี้ยก็จะเป็น body อีกสไตล์หนึ่ง คือคล้ายๆของเดิม แต่จะมีการดัดแปลงและแบบ คือจะแตกต่างอะครับ บางครั้งก็ทำตัวอีกรุ่นนึงเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แล้วมาใส่ตัวเป็นตัว body อีกอย่างอะไรเงี้ย คือจีนก็เขาโมทำแม่พิมพ์ body มาชุดเดียวแล้วใช้แบบทุกตัวเลยเวลาก๊อปมา ก็จะมีปัญหาพวกนี้ครับ ต้องคอยดู ด้องดูอะไรเนี่ย ตรงนี้ยังบีบไม่ได้ เดี๋ยวต้องคว้านดูข้างหลังต่อครับ โอเคครับ ครับ สรุปหัวเข็มขัด ไม่ใส่นะครับ ผมไม่ใส่ครับ โอ้มันบีบแล้วเข้าล็อกยากครับ ขี้เกียจแก้แล้วครับ แต่ว่าตรงวงแหวนนี่เขาแข็งแรงครับ ก็เดี๋ยวใส่เกาะทับไปเลย ไม่ใส่แล้วครับ หัวเข็มขัดล็อกเนี่ย ตัวล็อกตัววงกลมตัวเนี่ย พอเลิก ทีนี้มามีปัญหาอีก ก็คือนี่ครับ หน้ากากปู เนี่ย หน้ากากปูเนี่ยครับ กับรูเนี่ยครับ รูมันก็ทำมาพอดีแหละครับ แต่อีกชิ้นนี้ ชิ้นที่แปะชิ้นส่วนหน้ากากปูอีกที โฟกัสนะครับ ก็จะเป็นแง่ง เดี๋ยวโฟกัส อ้าว นี่ครับ อีตัวแง่งตัวนี้เนี่ย มันก็จะตื้นตันเนี่ย แล้วมันก็เสียบไม่เข้าล็อกลงรูนะครับ ถ้าคว้านนี่ตัวหน้ากากนี่ก็คือ คว้านไม่ได้เพราะรูมันเล็กเดี๋ยวจะหักเอา ก็แปะกาวครับ แปะกาว ค่อยๆแปะ แก้เลยครับ ปูนรกครับ ปูแดงนรก นะครับ สำหรับตรงนี้ตรงหน้ากากนะครับ ก็ เจ็ดสีออกครับ สีด้านใน แล้วเดี๋ยวต้องติดใบหน้าครับ แล้วจุกจิกมากครับเนี่ย เนื้อชุบเลย มากันต่อครับ พอลองใส่หน้ากากแล้ว ก็คือว่า เนี่ยครับ สีเนื้อมันจะโผล่ครับ คือต้องทำขอบดำให้มากขึ้นครับ ขอบดำต่ำลงมาอีกครับ นี่ครับ ขอบดำจะต้องมีมาเพิ่มอีกครับ ขยับลงมาอีกนิดนึง เดี๋ยวแก้ครับ ครับ แก้แล้วครับ ทีนี้ก็จะดูดีขึ้นครับ จะได้เต็มครับ จะได้เต็ม เดี๋ยวประกอบกันต่อครับ เสร็จแล้วครับ มาดูครับที่ทำ ก็ผมไม่ใส่นะ เข็มขัด หัวร้อนมากเลย ไม่ใส่ ใส่ยาก บอดี้มันคนละตัวกับดั้งเดิมครับ ก็โดยรวมที่แต่งสีไปเว้ย โอ้ย นี่ครับ ก็จะแก้เพิ่มเติมในบางส่วน ให้ดูคมชัดมากขึ้นครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ก็จะก๊อป แค่เปลี่ยนสีของสเปกเตอร์มานะครับ เปลี่ยนสีเป็นเวอร์ชันเซอร์พิสมา ก็จะเป็นในตัวนี้ นี่ครับ จะเป็นเซอร์พีซนะครับ Cancer Serpice จะเป็นงานกล่องของลุงบ้าน นะครับ งานกล่องนี้ครับ นะครับ โอ้ย ส่วนอันนี้ จะเป็นสีเวอร์ชั่นปกติครับ ก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็ขอบคุณร้านโมเดลดีๆนะครับ ที่ส่งมา ให้ได้แก้ไขวายป่วงกันน่าดูสำหรับปูแดงตัวนี้ ก็ถือว่าทำออกมาแล้วก็ชอบดีนะครับ มันลายคมชัดขึ้น เข้มขึ้นเท่ขึ้นครับ ก็เป็นไปตามที่คิดครับ ถูกใจดีครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันต่อยาวๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ampstudios+ ด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้ามีอะไรมาให้ชมกันต่อเด็ดๆแน่นอนครับ ก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ